เฮียอะไรล่ะ
เจ เอ็ม ไม่ได้เหรอ
คือ มึงนั่นแหละ
เจ เอ็ม ไม่มีเงิน
เอากับเจ๊ปุ้ยดีกว่า
อืม
อืม
เจ๊ปุยนี่เงินหนา
เหรียญเต็มเลยได้อยู่บ้าน
งาม
อันนี้อร่อย
กินไหมสิ
อืม ยังร้อนอยู่ <laughs> กูไม่ได้กินไง อิ่มเอาแล้วกัดเต็มที่เลย
ไม่ค่อยไอ้นี่เนาะ ปลาร้าก็ไม่ค่อยนัวหรอก
เนาะ ก็ใส่แบบ
ใส่หน่อย
กลัวกลัวเหม็นหรือเปล่า กลัวเหม็น
แต่ร้านนั้นเนาะปลาร้าเนาะ
อืม
ร้านนั้นอะปลาร้านัวนัวเด็
อืม
ยำเลิศมาก
ยำอะไรเลิศมาก อืม
ยำแซลมอน
โอ้อันนี้ก็ผักด้วย
ชอบยำคอหมูอ่ะ
มันไม่มี
ข้าวหมูอร่อยไหม หมูกรอบอะไรไหมมากิน
มันไม่คือ
เปรี้ยวไปวะ เพราะ
กุ้งยังไม่หมดเลยอ่ะ
มีเด็กกบเขื่อนกบดัน
กุ้งเต็มเลย
อย่านะเอ็มนะ
กินธรรมดานะแต่ว่า เอฟเฟกต์ sound คือแบบ ทำให้กูดูน่าเกลียดเลยอะ
อืมไม่ค่อยอะไรวะ โอ้ยลำบากนะมึง
ใส่มือก็ได้หรอกหญิง
เอาเกรงใจ
ถ้ามาเป็นแอปเบล
กินกล่องเนาะ
เงียบ
อันนี้อะไร present ดิ
เอ็นไก่ทอด
เอาพูดดี
เอ้าเอ็นไก่ทอดเธอจะให้ฉันพูดยังไงจ๊ะ อีนี่
ๆ มึงโดน
ร้อนๆเลย
กินให้ดูสิ
ร้อนพูด
เออ ร้อนๆเลย
กรอบไหม
นี่น่ะ พอดีตาเลย ไอ้รู้ไหมบาป
สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
บาป
บาปกรรมเจ้าของ
นะครับ ที่กำลังติดตามรับชมช่องลูกชาวนา
มีผัวกี่คนทิ้งเบิด
ชาแนลนะครับ
เหี้ยมาก
วันนี้ลูกชาวนามากินยำนะครับพี่น้อง
แล้วก็ไปตัดต่อ
อืม
อันนี้อะไรไม่กรอบนะ
อันนี้เพื่อนสาวนะครับ อันนี้ก็เพื่อนสาวนะครับ อืม นี่ครับเมนูครับ
เดี๋ยว
ตัว
ไม่ได้ โอ้ร้อนแท้วะ
มันจะกินยำโยเข้าไปเลย
อันนี้อะไรวะเอ็ม
เอ็น
เป็น
เอ็นไก่
ไก่
ไงทอด
ครับพี่น้อง เอ็นไก่ อือหือ
อ่อน
มึงมาบอกกู
ร้อนเลย
คือใหม่ๆเลยอะ
หอดหอด
รอข้าวก่อนนะพี่
เอ็มไม่สั่งข้าวผัดมึงบอกกินข้าวผัด
มันสั่งไข่เจียวไปเหรอ มันเหนื่อยมันกินหรอ
ข้าวผัดกลัวเป็นจานแบบนี้ไง กลัวมันเยอะ
เยอะแน่เลย เฮ้ยมันน่าจะมีจาน ร้านอะไรบัวเชอร์ อันนี้เขาเรียกบัวอะไร
ชูการ์เด้น
ใครจะมาครับพี่น้อง
เอมมี่อร่อยอยู่ดิน้ำจิ้มอ่ะ
ฮี ฮีครับพี่หนุ่ม เขาได้ยินไหม
เยี่ยม ชิบหายได้ยินไหม
ไม่เป็นไร
ไม่ได้หิวนะโหย กินอะไรก่อน
กูเริ่มอิ่มแล้วว่ะ
มาใหม่
เอาไปที่กุ้งอ่ะจะได้
ตัวนี้ค่ะ
ฮะ
ตัวนี้ค่ะ
ใช่เหรอมึงสั่ง
ตัวสิบสี่
เขาเรียกหาเหรอเขาก็เขียนป้ายไปอยู่นี่
เออ ใจเย็น
ไอ้ปุ้ยเป็นเจ้ามือเหรอเอ้ยไม่ใช่เอ็มเป็นเจ้ามือเหรอ
เออ
ไหน
มือวัน
ไอ้เงินมีอยู่ยี่สิบบาท
วันเกิดลูกชาวนาครับ หมูพามาเลี้ยงครับพี่น้อง
เอมี่
ขอบคุณเจ้าภาพล่วงหน้านะครับ
อุ้ยเพื่อนไหม
นี่ครับเจ๊ใหญ่นะครับ
เจ๊ปุ้ย
เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ตนะครับ สัต
เอ็มมึงเนี่ย แดกหัวกุ้งก่อนนะครับ ดูใครทิ้ง
อืม พี่น้องบ้างครับ บางคนว่ายานอ้วนนะครับพี่น้อง
จานที่สามแล้ว
อุ้ยเวอร์
เอาไข่เจียวจานที่สามแล้วครับ
เวอร์ จานแรก
ใช่ป่ะเอ็ม
ใช่ อุ้ยทำไมหน้ากูซีดจัง
อืมไม่ต้องห่วงยังปรับให้
เหมือนคนโดนของ
โดนหรือยัง
เดี๋ยวสิพาเบิ่งบรรยากาศรอบๆร้านนะครับ นี่นะครับพี่น้องนี่ก็เป็นบรรยากาศ ข้างในร้านนะครับพี่น้อง ก็เต็มไปด้วยต้นไม้นะครับพี่น้อง นี่ก็เป็นหมองนั่งนะครับ อันนี้ก็สิเป็นปลาปลานะครับพี่น้อง นี่ครับ ปลาหยังก็บ่รู้คือกันนะครับ แต่สิพาไปเบิ่งน้ำตกครับพี่น้อง นี่นะครับ น้ำตกครับ เห็นบ่ครับ นี่ก็เป็น ทางนะครับ ทางน้ำไหลไปหาบ่อปลาเมื่อกี้นี่แหละครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศ รอบนอกนะครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบนอก เสียงอะไรเมื่อกี้
หนึ่ง อุ๊ย อันนี้มันบังตกไฟหนาดับฝือ
เมื่อกี้เสียงอะไรเฮ้ย
หนึ่งสอง
สวยค่ะ
ไม่ธรรมดา
อ้วนไหมก่อน โอ้ยทำไมเลย ปากดำไป
นี่นะครับ สปอนเซอร์ไงครับ
ปากดำไป
อมควยนะ
กล่องสวยไหมถ่ายแต่ละทีเอานั่นสวยๆ
อมอะไรนะ
อมควย
มาก
เพื่อนสาวนะครับ สวยที่สุดครับ
สวยที่สุดในกลุ่ม
สวยที่สุดในกลุ่มครับ
ไม่มีใครเอา
ผม
เว้ย
ผมก็หล่อที่สุดในกลุ่มคือกันครับ
กูไม่มีประโยชน์เลย
อีนี่ขี้เหร่สุดครับ
มึงดูมันถ่ายรูปให้กู อู้ ขักพูด
มันก็สวยปานนี้สวยกว่าตัวจริงอีก
มึงดูนิ้วมัน
นิ้วกูเหรอ
เพื่ออะไร บังอาหารหมดเหรอ
เริ่มอิ่มแล้วครับพี่น้อง เอ็มกูเริ่มอิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้านนะครับ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับบ้าน เอ็มฝากช่องให้หน่อยเร็ว เอ็ม
ฮะ
ฝากช่องให้กูหน่อย
ช่องอะไรวะ อะไรนะ
ลูกชาวนา ชาแนล
เออเออ
คลิปนี้ก็ไม่มีอย่างไรนะครับ พี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด subscribe เยี่ยม สำหรับเป็นกำลังแรงใจ ให้ลูกชนะได้มีแรงให้คลิปต่อไปนะครับ
ฝาก
ช่อง
ช่อง
ลูกชาวนา
ลูกชาวนา
ชาแนล
ชาแนลด้วยค่ะ
เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ
นึก
คลิปนี้สวัสดีครับ